สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ เจ้าของแอปชื่อดังนะคะ TikTok อย่างบริษัท ByteDance เนี่ย เขาได้ออกมารายงานถึงผลประกอบการปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ ว่ามีรายได้อยู่ที่ สามจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นการปรับตัวแบบเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบ year on year นะคะจากจำนวน user ที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หลายคนเนี่ยก็มีการ work from home นะคะ มีการแบบหยุดอยู่บ้านกัน แล้วก็เล่นกัน คลายเครียดกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ยอดผู้ใช้เนี่ยเฉลี่ยราว สองพัน ล้านคนต่อเดือนค่ะ บริษัทนะคะมีกำไรขั้นต้น เกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แต่กลับมีผลขาดทุนสุทธิราว สองพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ จากส่วนที่เขาต้องจ่ายให้กับผู้ใช้แล้วก็ลงทุนเพิ่มเติมในแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะสร้างความเสถียรแล้วก็รองรับผู้ใช้ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ และฝั่งของญี่ปุ่นค่ะ ก็ มีการที่ตัวธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ เขาก็เริ่มประชุมนโยบายทางด้านการเงินเป็นวันแรกแล้ว แล้วก็จะมีการแถลงมติการประชุมนะคะ ในวันพรุ่งนี้โดย บี โอ เจ ค่ะ จะหารือกันเกี่ยวกับความจำเป็นในการขยายโครงการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาด เพื่อช่วยเหลือบริษัทเอกชนนะคะ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จำเป็น นักวิเคราะห์นะคะ ออกมาคาดการณ์ว่า บี โอ เจ เนี่ยจะยังคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายได้ในการประชุมครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ ยังคงมีแนวโน้มที่ว่าติดลบในไตรมาสที่สองปีนี้อยู่ ส่วนการประชุมครั้งก่อนนะคะ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานั้น บี โอ เจ มีมติในการคงอัตราในดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงเป้าหมายอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีนะคะ เอาไว้ที่ระดับราว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง บี โอ เจ นะคะ ได้ปรับลดคาดการณ์ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานลงสู่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ เขาก็ออกมายอมรับว่าอาจจะยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์เนี่ย ก็ประกาศออกมาสูงกว่าที่คาดเอาไว้ค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ก็ประกาศออกมาที่ สี่จุดหนึ่งสอง แสนรายนะคะ ซึ่งก็สูงกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ สามจุดห้าเก้า แสนราย แล้วก็สูงกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าด้วย ซึ่งการปรับตัวเพิ่มขึ้นครั้งนี้เนี่ยถือว่าสูงสุดเลยในรอบหนึ่งเดือนนะคะ นับตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา ส่วนจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะอยู่ที่ระดับ สามจุดห้าสอง ล้านรายสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ สามจุดสี่สาม ล้านรายนะคะตลาดแรงงานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญของธนาคารกลางสหรัฐใช้ในการตรวจสอบสภาวะเศรษฐกิจนะคะซึ่งในการประชุมเมื่อคืนก่อนหน้าก็แสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนอาจทำให้ธนาคารกลางเนี่ยต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดเอาไว้นะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดแรงงานของเขาเนี่ยยังฟื้นตัวไม่ถึงระดับก่อนการแพร่ระบาดก็ตามค่ะ ภาพรวมตลาดนะคะก็ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยก็มีเรื่องของเฟดที่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดเอาไว้นอกจากนี้การประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจเมื่อคืนก็ออกมาแบบทรงตัวนะคะ ก็ เรียกได้ว่าเป็น อีกเอ่อความกดดันในตลาดหุ้นด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็หุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มพลังงานเนี่ยเป็นกลุ่มที่ปรับตัวลดลงนะคะกดดันดัชนีค่ะโดยที่ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะคะก็ปิดลดลงไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะคะปิดที่ระดับ สี่พันสองร้อยยี่สิบหนึ่งจุดแปดหก จุดลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ เองนะคะก็ปิดบวกค่ะที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งจุดสามห้า จุดค่ะหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายตัวเลยใน NASDAQ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะอย่าง Nvidia เนี่ยเขาก็บวกมา สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Apple เนี่ยนะคะบวกมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นค่ะ ฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะก็เรียกได้ว่าสามารถปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยเมื่อวานนี้นะคะจากการรายงานเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมซึ่งก็ปรับตัวดีกว่าคาดเล็กน้อยในกลุ่มของพลังงานการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ราคาในภาคบริการค่ะซึ่งก็เป็นตัวหนุนเงินเฟ้อของยุโรปในเดือนที่ผ่านมายืนยันภาพการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในกลุ่มยูโรโซนนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียค่ะก็มีการซื้อขายในแดนลบนะคะจากการประชุมของเฟดเมื่อคืนก่อนหน้านะคะก็มีแนวโน้มว่าจะปรับดอกเบี้ยขึ้นเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ญี่ปุ่นค่ะเขาก็ปิดลบไป ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปิดที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันสิบแปดจุดสามสาม จุดญี่ปุ่นเนี่ยวางแผนออกใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือตัววัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็เขาก็ขอให้ประเทศต่างๆเนี่ยลดระยะเวลาการกักตัวสำหรับคนที่ถือวัคซีนพาสปอร์ตลง ส่วนจีนนะคะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยก็ปิดบวกมา ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสู่ระดับ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดหกศูนย์ จุดนะคะก็สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนรายงานภาพรวมของตลาดที่อยู่อาศัยยังคงมีเสถียรภาพค่ะโดยในเดือนพฤษภาคมนะคะราคาบ้านใหม่ในสี่เมืองหลักของจีนคือปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวแล้วก็เซินเจิ้นเนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นมา ศู ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงกว่าเดือนก่อนหน้าที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินเดียตอนนี้เนี่ยมีข่าวพบ เชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าพลัสนะคะ ที่กระจายได้เร็วขึ้น สอง เท่า อาจจะไปสู่การระบาดของไวรัสเนี่ยรอบใหม่ได้นะคะ ก็เลยปิดลดลงไป ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝั่งของบ้านเรานะคะ Set Index ปิดลดลงไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดหกห้า จุดค่ะ ช่วงเช้านะคะ มีการปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าตลาดหุ้นเพื่อนบ้าน แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ปิดในด้านที่ค่อนข้างลบนะคะ ฝั่งของน้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะก็ปิดตัวเพิ่มขึ้น เอ่อ โดยคือ คือยังคงปิดตัวเพิ่มขึ้นเหนือระดับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ โดยที่เขาก็ปิดที่ระดับ เจ็ดสิบหนึ่งจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยจะลดลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทองคำนะคะ ก็ลดลงไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ ปรับตัวเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ ต่ำสุดเลยในรอบสองเดือนนะคะ สู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ คำแนะนำการลงทุนในช่วงนี้นะคะ เรายังคงให้แนะนำการกระจายการลงทุนนะคะ ในสหรัฐยุโรปแล้วก็เอเชียค่ะ กองทุนที่แนะนำนะคะ ยังคงเป็น เค ที Euro นะคะ M China เค เอฟ เอ China จี โอ พี นะคะ แล้วก็ วัน ยู จี จี ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ